สายเปย์ตัวจริง แบรนด์นพเก้าจัดหนักปาร์ตี้รวมพลคนพันล้านขนทัพของรางวัลกว่า สอง ล้านให้ตัวแทน จัดหนักจัดใหญ่ให้กับเหล่าบรรดาตัวแทนกันแบบสุดๆค่ะสำหรับแบรนด์ของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก อย่างแบรนด์นพเก้ากับสินค้าสุดปังที่ไม่มีใครไม่รู้จัก อย่างชาสมุนไพรนพเก้าและชาสมุนไพรนพเก้าชนิดแคปซูล ที่ล่าสุดทุ่มงบไม่อั้น จัดปาร์ตี้ฉลองยอดขาย รวมพลคนพันล้าน รวบรวมตัวแทนจำหน่ายจากทั่วโลกกว่า หกสิบ ประเทศ เพื่อร่วมสังสรรค์แบบจัดเต็ม ตลอด สาม วัน สอง คืน และลุ้นรับของรางวัลจากสองผู้บริหาร คุณชนิตาแดงวิชัย กรรมการผู้จัดการบริษัทนพเก้าไทยแลนด์จำกัด และคุณธนวัฒน์แดงวิชัย กรรมการผู้จัดการบริษัทนพเก้าไทยแลนด์จำกัด ที่เตรียมมามอบให้กับตัวแทน ทั้งเงินสดและของแบรนด์เนม รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท แทนคำขอบคุณ ที่ทำให้แบรนด์เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด ห้า ปี โดยในวันแรกของการจัดงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางแบรนด์นพเก้ายังได้ทำการไลฟ์สดออกอากาศไปทั่วโลก เพื่อเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้าน ให้กับผู้ที่รับชมอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชนิตาแดงวิชัยค่ะ ผู้บริหารแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ค่ะ
สวัสดีครับ ธนวัฒน์แดงวิชัยครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ครับผม
ค่ะงานวันนี้นะคะเป็น งานปาร์ตี้ค่ะ รวมพลคนพันล้านนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องชื่องานเป็นชื่อนี้ คือเรารวมเอา ผู้บริหารตัวแทนนะคะ
อืม
แล้วก็ เป็น ทำงานร่วมกับแบรนด์เนาะเรียกว่าทำงานร่วมกับแบรนด์นะคะ
ใช่ใช่ครับ
กว่า หกสิบ ประเทศ แล้วก็พร้อมกับในประเทศไทยทั่วทุกจังหวัดมารวมตัวกันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น เป็นตัวแทนมานะคะ ไม่ได้มาครบ เพราะถ้ามาครบไม่ไม่ไหวแน่นะคะเพ
คงไม่มีคงไม่มีที่รองรับแน่นอนนะครับ
<laughs> ราะไม่มีที่รองรับเพราะว่า ตัวแทนเราก็หลากหลายพัน น่าจะเป็นหลายพันหรือถึงเกือบหมื่นประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ หลายพัน ครับ
แล้วก็การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ วัตถุประสงค์คืออยากให้พี่น้องนพเก้าได้มาเจอกันค่ะ เราทำงานเหนื่อยมาทั้งปี
ใช่
ทุกปีแบรนด์นพเก้าจะจัดงานค่ะ ปีละครั้ง แต่ปีนี้พิเศษกว่าทุกครั้งนะคะ เพราะว่า
เพราะว่า ปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วโควิดเราไม่ได้จัดนะคะ
ปีที่แล้วอ่าใช่ครับ
ปีนี้เราจึงจัดรวมเป็นสองปีซ้อนนะคะ
ใช่
จึงจัดขึ้นถึงสามวันสองคืนกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อเป็นการตอบ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนตัวแทนของเราทุกคนนะคะ
ใช่
ที่ทำให้แบรนด์นพเก้ามีวันนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็นอกจากจะจัดงานเพื่อตอบแทนเพื่อขอบคุณแล้วนะคะเรายังเตรียมของรางวัลมากว่า สองล้านบาทค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินสดกระเป๋าแบรนด์เนมของแบรนด์เนมหรือว่าอะไรอีกเยอะแยะมากมายภายในงานนะคะบอกไม่ได้ค่ะเพราะเอาไว้เซอร์ไพรส์ในงานนะคะเดี๋ยวไว้ติดตามดูนะคะว่าเราแจกจริงหรือเปล่านะคะ
เรียกได้ว่าตัวแทนแต่ละท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ก็คือได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน
ทุกท่านค่ะต้องได้รางวัลกลับไปถึงขั้นต้องนำรถมาขนเองกันเลยทีเดียวนะคะเพราะของรางวัลที่เราจะแจกสามวันนี้นะคะ
แน่นอนครับทุกท่านเลย
ถ้าเป็นเงินสดเป็นทองคำเป็นของแบรนด์เนมกว่าสองล้านไม่รวมของที่จะแจกอีกมูลค่ากว่าห้าล้านนะคะที่เรานำมาแจกภายในสามวันนี้รับรองค่ะได้กลับบ้านทุกคนเราแจก
แจก เอาเป็นว่าแจกแจกกันแจกกันทั้งวี่ทั้งวันแจกกันแบบโอ้โหเอาเลยฮะใช่ใช่ครับ
ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะค่ะ
คำถามนี้คือนพเก้าเนี่ยจะอาศัยการที่ทำงานกันเป็นระบบครอบครัวนะครับเป็นระบบที่ เหมือนพี่น้องนะฮะแล้วก็มีอะไรก็แบ่งปันแล้วก็ มีทีมสื่อเองภายในแบรนด์นะฮะแล้วก็มี คุณครูพี่พรคอยสอนเรื่องการขายบวกกับผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ เราถึงมาถึงจุดนี้ได้ครับผม
หลักๆเลยนะคะเราเติบโตมาจากชานพเก้านะคะชานพเก้าแคปซูลนพเก้าเราเติบโตจากตัวนี้เพราะว่าเราผลิตกันไปแล้วเกินกว่าสองล้านชิ้นนะคะไม่รวมผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆอีก มากกว่าเก้าชนิดนะคะเพราะฉะนั้นเราเติบโตจากการที่เราทำสินค้าที่มีคุณภาพคนที่มาอยู่กับเราค่อนข้างนะคะเราต้องยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนคุณภาพเพราะคนที่จะมาขายแบรนด์เราอะค่ะอย่างอย่างที่บอกนะคะสินค้าเราเป็นสินค้าสุขภาพเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มนะคะไม่ได้เป็นสินค้าทั่วไปวัยรุ่นหรืออะไรแต่ว่าเป็นสินค้าที่คนที่ตัดสินใจเข้ามาในแบรนด์นะคะต้องมั่นใจอะค่ะว่าสินค้าดีจริงถึงกล้าที่จะมาส่งต่อหรือกล้ามาบอกต่อหรือกล้าออกมาจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถามว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ใช่ครับ
เราต้องยอมรับเลยค่ะว่าแบรนด์เราเติบโตและเข้มแข็งมาห้าปีแล้วค่ะที่เรามายืนอยู่ตรงนี้อย่างมั่นคงแล้วห้าปีแล้วค่ะที่แบรนด์นพเก้าสามารถมีทีมงานกว่าหกสิบประเทศสินค้าเราเป็นสินค้าที่ เรามั่นใจเพราะว่าเราเป็นผู้กินเองใช้เองแล้วก็
ใช่
เราควบคุมการผลิตทุกอย่างนะคะมีมาตรฐานการส่งออกเรามีใบ certificate มากกว่า สี่ปี
สี่ปีซ้อนนะครับ
นะคะแล้วก็เรามีมาตรฐานการรองรับทุกอย่างทำให้ตัวแทนมั่นใจที่จะเข้ามากินมาใช้มาขายแล้วก็มาอยู่กับเราค่ะ
ครับ
ต้องเล่าย้อนไปนิดเดียวนะคะ <laughs> นิดนึงนะคะว่าจริงๆตัวเองค่ะป่วยหนักผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเทียมนะคะแล้วก็เลือกค่ะเลือกว่าเลือกสมุนไพรเป็น เขาเรียกว่าเป็นทางเลือกอะค่ะในการดูแลสุขภาพแล้วพอเรากินดีใช้ดีเราก็บอกต่อเราก็ส่งต่ออย่างเงี้ยค่ะพอเราส่งต่อคนที่ได้รับการส่งต่อจากเราไปกินไปใช้บอกต่อเกิดการบอกต่อกว้างขึ้นมีการถามหามากขึ้นจึงกลายเป็น เราอะค่ะสนใจที่จะผลิตมาอย่างจริงจังแล้วก็หาข้อมูลนะคะตรวจสอบทุกสิ่งอย่างอะค่ะแล้วก็ผลิตออกมาเพื่อจำหน่ายค่ะ ค่ะเป้าหมายของเรานะคะ จริงๆแล้วเราต้องการเป้าหมายที่ใหญ่แต่ไม่ใช่เป้าหมายปีต่อปีนพเก้ามีเป้าหมายที่ห้าปีค่ะทุกๆห้าปีเราตั้งเป้าหมายทุกๆห้าปีแล้วอีกห้าปีต่อไปเราตั้งเป้าหมายอยู่ที่หมื่นล้าน เป็นไปได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะต้องติดตามนะคะแต่เป้าหมายของเราอะค่ะเราไม่เคยลดทอนเป้าหมายเราลงเลยห้าปีที่เราประสบความสำเร็จแล้วห้าปีจากนี้เป็นต้นไปอีกห้าปีเป้าหมายเราใหญ่ขึ้นค่ะเราตั้งเป้าหมายที่หมื่นล้านแต่หมื่นล้านเราสองคนไม่ได้นะคะหมื่นล้านของเราคือทุกคนทั้งแบรนด์ค่ะต้องเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนต้องเข้ามาช่วยกันค่ะต้องเข้ามาช่วยกันดูแลแบรนด์ต้องเข้ามาช่วยกันไปพร้อมๆกันไปเป็นครอบครัวเราไม่ได้ดูแลกันแบบตัวแทนค่ะแต่เราจะเติบโตกันแบบครอบครัว
ทุกคนครับ
พ่อแม่โตลูกก็ต้องโตไปกับเราด้วยค่ะ
ต้องครับ
มาณวันนี้อยากพูดอะไรกับตัวแทนจากที่มาจากต่างประเทศด้วยแล้วคนไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องนะ แล้วก็ต้องขอบคุณขอบคุณมากๆครับสำหรับตัวแทนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ในเมืองไทยนะครับที่สำหรับคนต่างประเทศเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อมาเจอกันแล้วก็มาแสดงความรักกันนะครับที่ นพเก้าได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นเนาะเพราะว่าสองปีก็รู้กันอยู่ว่าเราไม่เคยเจอกันเลยตัวเป็นๆเจอแต่ทางอ่าหน้าเฟซเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ดีใจมากๆแล้วขอขอบคุณตัวแทนแล้วก็ครอบครัวนพเก้าทุกๆคนนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ต้องขอบคุณ ทุกๆคนที่ก้าวเข้ามาในแบรนด์หรือต้องขอบคุณทุกคนค่ะที่ก้าวออกไปจากแบรนด์เป็นเรื่องปกติค่ะการทำธุรกิจ เรามีเป้าหมายใหญ่เพราะฉะนั้นเราเป็นบริษัทเราเป็นตัวแม่ที่จะต้องขับเคลื่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราขอบคุณทุกคนที่ต่อสู้มากับเราแม้คนที่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ตามค่ะเราเชื่อว่าทุกคนนะคะมีทางเลือกเป็นของตัวเองแต่สุดท้ายแล้ววันนี้ค่ะแค่อยากจะบอกว่าเราเป็นผู้ขับเคลื่อนเรายังคงขับเคลื่อนแบรนด์ต่อไปเราขอบคุณทุกๆชีวิตขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนที่ก้าวมาอยู่แล้วมั่นใจในตัวเราเราจะพัฒนาแบรนด์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปแม้วันหนึ่งที่มันถึงห้าปีแล้วเราไม่ถึงเป้าที่เราตั้งไว้เราไม่เสียใจเลยเพราะสิ่งที่เราได้รับและล้ำค่ามากที่สุดคือเราได้ตัวแทนเราได้หัวใจของคนที่อยู่ในแบรนด์มาเดินทางและขับเคลื่อนไปกับเรา
ที่สำคัญที่สำคัญคือมิตรภาพที่เราได้
ถูกต้องค่ะต้องขอบคุณค่ะต้องขอบคุณทุกๆหัวใจทุกๆคนทุกๆตัวแทนทุกๆคนนะคะที่มั่นใจในตัวเราแล้วมาเดินไปด้วยกันถึงห้าปี ต้องขอบคุณทั้งคนไทย
ใช่ครับ
นะคะและต่างประเทศกว่าหกสิบประเทศแล้วต้องขอบคุณนะคะเรามีชิปปิ้งยุโรปนะคะทำให้แบรนด์ของเราอะค่ะเติบโตยิ่งใหญ่แล้วคนรู้จักไปทั่วโลกจากการที่เรามีชิปปิ้งยุโรปจากการที่เรามีตัวแทนที่
ไปเร็วด้วยใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะกระจายสินค้าได้ไวมากๆนะคะต้องขอบคุณ
เป็นชิปปิ้งที่ทรงพลังแล้วก็เป็นตัวแทนที่อยู่ต่างประเทศที่ทรงพลังนะครับทุกคนเลย
ใช่ค่ะค่ะอย่าทิ้งเป้าหมายค่ะ ทุกคนที่ไม่สำเร็จอะค่ะ มองแค่เป้าหมายปัจจุบัน เราตั้งเป้าหมายให้ไกลค่ะ คนรุ่นใหม่ก็เหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนใจร้อนนะคะเราจะไม่รู้เลยว่าเป้าหมายห้าปีที่เรากำลังจะเดินไปอะค่ะในระหว่างทางที่เราเดินไปอะค่ะแน่นอนค่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกค่ะมันมีทั้งหนามกุหลาบมันมีทั้งอุปสรรคมากมายแต่อยากจะบอกเอาไว้นะคะน้องๆรุ่นใหม่ค่ะวันนี้ค่ะไม่มีอะไรง่ายและก็ไม่มีอะไรยากทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะห้าปีคนป่วยอย่างเรารวยได้เพราะฉะนั้นเด็กวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่เด็กไฟแรงหรืออะไรก็ตามเชื่อไหมคะคุณต้องมั่นใจในตัวเองค่ะว่าคุณน่ะเป็นเศรษฐีได้ว่าคุณน่ะสำเร็จได้อย่าท้อค่ะเพราะท้อมันไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่สิ่งที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นคือการที่เราได้ต่อสู้ได้เดินทางได้ดูระหว่างทางทำให้เรารู้ว่าอันนี้คืออุปสรรคอันนี้คือความสำเร็จอันนี้คือรอยยิ้มอันนี้คือน้ำตา วันหนึ่งที่เราไปถึงเป้าหมายนะคะแล้วทุกคนจะหันไปขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณและขอบคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะแล้วก็พี่ๆทุกคนหรือแม้กระทั่งคนวัยเกษียณทุกคนหรือทุกๆคนนะคะที่ตอนนี้มองไม่เห็นหนทางอะไรเลยครูขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะว่า ตัดสินใจเท่านั้นเองค่ะแค่ตัดสินใจค่ะว่าคุณจะทำอะไรคุณจะเป็นใครแล้วลุยค่ะสำเร็จแน่นอน สำหรับ สินค้าของนพเก้านะคะเราจะเน้นในเรื่องของสมุนไพร แล้วก็ เป็นในเรื่องของสินค้าสุขภาพเป็นหลักนะคะก็เชื่อว่าค่ะหลายคนก็เห็นแล้วเนาะว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ลองหันมามองค่ะว่าสินค้าที่คุณอาจจะมองข้ามหรือคุณอาจจะดูถูกว่าเป็นสินค้าบ้านๆถูกๆหรือว่าเป็นสินค้าที่เบเบ basic อะไรอย่างเงี้ยค่ะเชื่อไหมคะว่ามนุษย์เราค่ะสุดท้ายอะค่ะเราจะกลับมาดูที่เดิมของเราว่าเราเป็นใคร ปู่ย่าตายายเราอะค่ะ ท่านก็เติบโตดูแลตัวเองมีอายุเป็นร้อยปีอะค่ะมาจากสมุนไพรสุขภาพเพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะว่าสินค้าของแบรนด์นพเก้าเราเน้นในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักสมุนไพรเป็นหลักนะคะ
ก็ก็ฝากนะครับผลิตภัณฑ์นพเก้าทุกๆ อ่ารายการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาชงชาแคป แล้วก็แชมพูก้อนสมุนไพรสเปรย์นะครับ ถ้าใครอยากจะทราบรายละเอียดก็ทักพี่น้องไปได้นะครับ ตาม โซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับ ก็อยากจะฝาก สินค้าของคนไทยนะครับ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เพราะว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทุกคนอาจจะมองข้ามไปบ้างนะฮะ ก็ลองเข้ามาศึกษารายละเอียดนะครับของบริษัทนพเก้าครับว่ามีดียังไงนะครับ ถึงมียอดขายได้ขนาดนี้นะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยครับ ครับผม
ถ้าจะติดต่อ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะติดต่ออยากเป็นตัวแทนหรืออยากลองกินลองใช้สินค้าแบรนด์นพเก้านะคะสามารถพิมพ์คำว่าชานพเก้าได้ทุกช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Google Facebook เพจ ทุกๆช่องทางค่ะ TikTok หรืออะไรมีทั้งหมดนะคะแค่พิมพ์คำว่าชานพเก้าหรือคำว่านพเก้าคุณก็จะเจอตัวแทนของเราทั่วทุกประเทศค่ะ
ทุกๆช่องทาง โซเชียลมีเดียทุกๆช่องทางครับ ใช่ถูกต้อง
เนาะฝากไว้ค่ะ
ครับผม